ฟังด่วนเลยค่ะ ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมเลือกใช้สิทธิ์แบบสมัครใจนะ ระหว่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับเงินดิจิทัล 10,000 บาท รายละเอียดเป็นยังไงดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาอัปเดตนะ เกี่ยวกับนี่เลยสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รวมไปถึงเงินดิจิทัล 10,000 บาท ความคืบหน้าล่าสุดจากพรรคเพื่อไทยค่ะทุกคนเขาบอกเอาไว้นะว่าผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ยนะคะ เตรียมเลือกใช้สิทธิ์ระหว่าง สิทธิ์แบบสมัครใจนะ ระหว่างเงินดิจิทัล 10,000 นะคะ กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งในช่วงที่มีโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นนะคะ แต่ถ้าเลือกใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในช่วง 6 เดือนก็จะเพิ่มวงเงินรูดซื้อสินค้านะคะ จาก 300 เป็น 700 บาทนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ไปเลือกเอานะ ก็ไปชั่งใจดูนะว่าจะใช้ ในช่วง 6 เดือนนี้ 700 นะคะ 6 เดือน หรือว่าจะเอา 10,000 บาท 6 เดือนทุกคนไปเลือกนะ เตรียมตัวนะ ชั่งใจตัวเองไว้ก่อนนะ ซึ่งใครที่อยากได้ 2 สิทธิ์นะ ก็จะว้าวุ่นหน่อยนะคะ ทุกคนนะ ความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาได้เลยนะ ซึ่งนะคะก็อีกนานเลยนะคะกับการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะ หลังจากจบโครงการดิจิทัลเงินวอลเล็ตนี้นะคะ คงได้เริ่มหยิบยกถึงแนวทางการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะ ก็น่าจะอีกนานเป็นปีกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ซึ่งในส่วนของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ผ่านแอปเป่าตังนะทุกคน แต่ว่ากระทรวงคลังนั้นเขาแจ้งออกมาว่าเขาจะเริ่มทำแอปใหม่นะ เขาจะสร้างแอปใหม่นะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งชื่อแอปอยู่นะ แล้วก็ยังไม่มีดาวน์โหลดนะ ถ้าเกิดว่าใครให้ดาวน์โหลดหรือว่ามีการแชร์ออกมาก็คือแอปปลอมนะคะ หรือว่ามิจฉาชีพนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเนี่ย เดี๋ยวจะมารีบแจ้งให้ทุกคนได้ฟังกันนะคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะ ต้องไปยืนยันตัวตนกับธนาคารแล้วใช้ผ่าน QR code แทนนั่นเองนะคะ ซึ่งเงินดิจิทัล 10,000 เนี่ยเขาแจกรอบเดียวนะ คาดว่าจะใช้ได้ คือกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 67 นั่นเองนะคะ ก็ใช้ระยะเวลา ใน 6 เดือนนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่จะได้คืออายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะก็ได้ทุกคนนะ ทั้งหมด 56 ล้านคน ทุกคนก็เอา 10,000 คูณ 56 ล้านคนดูนะ กี่แสนล้านบาทนะคะ แล้วก็ จะได้สิทธิ์นี้ไม่ต้องพิสูจน์ความจน แล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ใช้จ่ายในรัศมี 4 กิโลเมตรนะ ยึดตามที่อยู่ทะเบียนบ้านค่ะ ซื้อสินค้าได้ทุกชนิด แล้วก็ทุกห้างสรรพสินค้า แมคโคร ร้านโชห่วย ของใช้ ร้านขายข้าว ขายอาหาร เติมน้ำมันได้ ยกเว้นสินค้าพวกอบายมุข เหล้าสุรายาสูบอะไรอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยกดเงินสดไม่ได้นะ ร้านค้าที่ไม่จดภาษีก็ได้รับเงินไปนะคะ เข้าไปขึ้นเอาไปขึ้นเงินสดไม่ได้นะ ต้องเอาไปใช้ต่อกับร้านที่จดทะเบียนภาษี ถึงจะได้เอาไปเงินสดนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณที่มานะคะจากคุณจุลพันธ์นะคะ อมรวิรัตน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวบุ๋มรีบนำมาแจ้งให้กับพี่ป้านาทุกคนได้ฟังกันนะคะ ใครนะคะไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปแล้วก็ทุกข่าวสารอัปเดตสวัสดิการนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรืออยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ